สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนสาธิตบางแก้วระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงทำให้นักเรียนทุกคนนะครับจำเป็นต้องเรียนออนไลน์ onsite แล้วก็ On-Hand อยู่ที่บ้านอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ครูจึงได้ทำการอัดคลิปสอนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้นักเรียนได้เรียนกัน <coughs> นะครับใน บทที่3นะครับการคูณและการหารนะครับเราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวใน หัวข้อ ย่อยคือการประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะครับแต่ก่อนจะไป ทำการเรียนกันเกี่ยวกับผลลัพธ์ของการคูณเราก็จะไปทบทวนกันเกี่ยวกับการหา ค่าประมาณจำนวนเต็มต่างๆกันซะก่อนนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปรับชมคลิป สอนทบทวนกันได้เลยครับไปเลยครับ สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนสาธิตบางแก้วระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับวันนี้ครูโดก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 เต็มร้อยหรือเต็มพันนะครับเพื่อเป็นการ ทบทวนให้ ในการที่จะเรียนในหัวข้อหลักใน วันนี้นะครับคือการประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะครับก่อนอื่นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปดูการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 กันก่อนเลยนะครับเต็ม 10 กันก่อนเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับครูขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ประมาณเต็ม 10 ของ 59 นะครับประมาณหลักหน้า มองค่าหลักหลังถ้าหลังถึง 5 บวกหน้าเพิ่ม 1 ถ้าหลังไม่ถึง 5 หน้าตัวเดิมหลังเป็น 0 นะครับตัวนี้ใช้ได้ตลอดนะครับ59 เราประมาณหลัก 10 หลัก 10 คือเลข 5 มองค่าครับผมหลักที่ต่ำลงมาคือหลักหน่วย ประมาณหลักหน้ามองค่าหลักหลังถ้าหลังถึง 5 ตัวนี้เลข 9 ถึง 5 แน่นอนครับบวกหน้าเพิ่มไปอีก 1 ครับผมคำตอบง่ายๆเลยคำตอบข้อนี้คือ 60 ครับ 60 เมื่อหลักหน่วยเราต้องปัดเป็น 0 เสมอนะครับไม่ว่าจะถึง 5 หรือไม่ถึง 5 นะครับหลักหน่วยปัดเป็น 0 เสมอไปดูอีกหนึ่งจำนวนครับผมเพื่อความรวดเร็ว143ครับผมประมาณหลักหน้ามองค่าหลักหลังประมาณหลัก 10 มองค่าหลักหน่วยครับ หลักหน่วยตัวนี้ไม่ถึง 5 ดังนั้นตัวหน้าก็คงเดิมครับผมตัวหน้าคงเดิมไม่ใช่คงเดิมเฉพาะหลัก 10 หลัก 10 หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนข้างหน้าเหมือนเดิมหมดเลย ตัวหลังหลักหน่วยก็เป็น 0 เช่นเดิมนะครับไม่ต้องเพิ่มอะไรเพื่อความรวดเร็วไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยไปที่หลักร้อยเลย ไปต่อเลย ประมาณ ใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยครับผมจำนวนเต็มร้อย นะ ไปที่247ครับผม247ประมาณหลักหน้ามองค่าหลักหลังครับผม ประมาณหลักร้อยครับผมมองค่าหลักสิบหลักสิบถึง5ไหมครับตัวนี้เลข4ไม่ถึง5ดังนั้นตัวหน้าคงเดิมครับผมตัวหน้าคงเดิม ตัวหลังเป็น0ให้หมด200ครับผม ไปอีกหนึ่งจำนวนครับผม ประมาณหลักหน้ามองค่าหลักหลังนะประมาณหลักหน้ามองค่าหลักหลัง ตัวนี้ 2,567 ครับผมประมาณหลักร้อยมองค่าหลักสิบครับ หลักสิบถึง5ไหมครับอันนี้ถึง5แน่นอนนะ5 6 7 8 9ใช้ได้นะครับบวกไปที่หลักร้อยอีก1นะครับบวกไปที่หลักร้อยอีก1ดังนั้นคำตอบข้อนี้แน่นอนครับผมตอบได้เลย 2,600 ครับผม โอเคนะครับ ไปต่อครับผมไป ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนหลักพันนะหลักก็วิธีคิดคล้ายกันนะครับวิธีการประเมินประมาณคล้ายกัน ประมาณหลักใดนั้นก็เราก็มองค่าหลักที่ต่ำลงมา1หลักนั่นเองนะครับ ประมาณหลักพัน 3,292 นะครับประมาณหลักพัน ประมาณหลักพัน มองค่าหลักร้อยครับ หลักร้อยไม่ถึง5ตัวหน้าเหมือนเดิมครับผม3ครับผม หลักที่เราดูต่ำลงมา ทำไงครับ เป็นศูนย์ให้หมด เป็นศูนย์ให้หมด ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งจำนวนครับผมอีกหนึ่งจำนวนเพื่อความรวดเร็ว นะครับเพื่อความรวดเร็ว 15,830 ประมาณหลักพันครับผมประมาณหลักพันมองค่าหลักร้อย หลักร้อยถึง5ง่ายๆเลยครับหลักร้อยถึง5บวกไปที่หลักพันอีก1นะครับจาก 15,000 เราบวกเพิ่มไป1ก็เป็น 16,000 ครับผม ที่เหลือครับผมตั้งแต่หลักที่เราดูครับผมลงไป เป็นศูนย์ให้หมด โอเคนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะ ไปเรียนกันนะครับ
โอเคครับไปรับชมคลิปสอนกันต่อได้เลยครับผม
การประมาณค่า ผลลัพธ์ของการคูณครับผม ไปต่อเลยครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูโด้กันอีกแล้วนะครับวันนี้ครูก็จะมา สอนเกี่ยวกับการประมาณ ผลลัพธ์ ของการคูณนะครับประมาณผลลัพธ์ของการคูณว่าสมเหตุสมผลกันยังไงนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปเริ่มกันเลยครับผมหาผลคูณของ705 13 คูณด้วย 419 นะครับ แล้วก็พิจารณาความสมเหตุสมผลนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนหาผลคูณมาให้ถูกต้องก่อนเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ปั๊บครูหาผลคูณให้เรียบร้อยแล้วปึ๊บมาเป็นดังนี้นะครับ มาเป็นดังนี้ ทีนี้เราก็จะมาใช้การประมาณ ที่เพิ่งทบทวนไปเมื่อ ต้นคลิปนะครับ มาเมื่อกี้ข้างต้นมา เพื่อความรวดเร็วไปเลยครับผม753นะครับ753เราประมาณมาเป็น800ประมาณหลักร้อยมองค่าหลัก10นะหลัก10ถึง5ครับผมบวกหน้าเพิ่ม1บวกหน้าเพิ่ม1อันนี้คูณฝั่งซ้ายนี่คูณให้ถูกต้องเลยนะครับห้ามผิดพลาดเลยนะครับเพราะมีผลนะครับว่าสมเหตุสมผลกันหรือไม่นะครับทีนี้การประมาณค่าก็เช่นกันประมาณให้ถูกด้วยนะ753ประมาณมาเป็น800ต่อไป419เราก็มาประมาณ ตัวนี้ก็ประมาณหลักร้อยเหมือนกันครับผมประมาณหลักร้อยมองค่าหลัก10นะครับ หลัก10เป็น1นะครับหน้าตัวเดิมหน้าตัวเดิมคือหลักร้อยก็เป็น4ตัวเดิมหลังเป็น0นะครับหลังเป็น0 400ทีนี้ก็ จับมาคูณกัน นะครับจับมาคูณกันนะ800คูณ400เท่ากับ4คูณ8 8คูณ4เท่ากับ32แล้วเติม0อีก4ตัวง่ายๆครับผม320,000ทีนี้ลองมาเอามาเปรียบเทียบกันนะครับกับผลลัพธ์ที่คูณเมื่อข้างต้นแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราประมาณออกมา เป็นยังไงครับใกล้เคียงกันเนาะถ้าใกล้เคียงกันครับแสดงว่า 315,507 นะครับเป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลกัน สมเหตุสมผลกันแน่นอนนะ โอเคนะครับทีนี้เรา ลองไป ฝึกทำโจทย์เลยนะครับสักหนึ่งข้อนะสักหนึ่งข้อ เพื่อความรวดเร็วสักหนึ่งข้อเนาะอันนี้ คูณให้ไปบ้างบางส่วนแล้วนะโอเคนะลองมาดูกัน นะครับ1คูณ3โอ้1คูณกับจำนวนไหนได้จำนวนนั้นแน่นอนดังนั้น ในหลักหน่วยแน่นอน963แน่นอนถัดไปเลข8 80นะครับหลักหน่วย เราไม่ได้คูณเราใส่ศูนย์ไว้นะครับหลักหน่วยไม่ได้คูณใส่ศูนย์ไว้ ทีนี้8คูณ3เป็น24ใส่4ทด2 8คูณ6 48บวกทด2เป็น50ใส่0ทด5 8คูณ9เป็น72บวกทด5เป็น77นะครับบวกทด5เป็น77บวกทด5เป็น77ทีนี้คูณด้วย900 900เราหลักหน่วยกับหลัก10หลักหน่วยเราใส่ศูนย์ไว้นะครับเริ่มเลยนะครับเอาขออภัยคูณได้500นะครับขออภัย5คูณ3 15ใส่5ทด1 5คูณ6 30 บวกทด1เป็น 31 ใส่ 1 ทด 3 5คูณ9เป็น 45 บวกทด 3 เป็น 48 เขียนลงไปเลย ทีนี้ 3จำนวนรวมกันให้ถูกต้องนะครับเพื่อความรวดเร็วครับผมครูรวมให้เลย 3 6บวก10 ใส่ 0 ทด 1 9บวก5เป็น 14 บวกทด 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 7บวก1เป็น 8 บวกทด 1 เป็น 9 7บวก8เป็น 15 ใส่ 5 ทดขออภัยทด 1 4บวกตัวทด 1 เป็น 5โอเค ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงครับ ทีนี้เรามาดูการประมาณบ้าง เราประมาณ 581 ครูประมาณเป็น 600 แล้วกันโอเค 963 ครูประมาณเป็นหลักร้อยเหมือนกัน บวกทด 1 เป็น 1,000 ครับผม โอเคครับผม ไปเลย 600 คูณกับ 1,000 เป็นเท่าไหร่เอ่ย6คูณ1เป็น 6เติม0อีก 1 2 3 4 5 เป็นยังไงครับผม 550,000 กว่านะครับ กับ 600,000 เป็นยังไงครับ เราก็มาสรุปว่า สมเหตุสมผลนะครับ ใกล้เคียงเนาะ เดี๋ยวนักเรียนสรุปเองนะครับ โอเค วันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ไม่ทันครับ คลิปนี้ไม่ทันเวลาหมดพอดี
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนจากที่รับชมคลิปสอนไป เมื่อสักครู่นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะ เข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้านักเรียนสงสัยข้องใจอะไรยังไงกลับมาเปิดย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวครูจะลงคลิปไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนต่อไป นักเรียนอย่าลืมทำแบบเรียน On-Hand นะครับ หน้าที่ 1 และ 2 ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ครูขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย